เงินดิจิตอลจะมีการแจกไม่มีเอาที่ไหนแจกแล้ว ประเทศชาติจะไม่รอดอยู่แล้วจะล้มละลายจะเอาเงินที่ไหนมาแจกนะคือการเอาเงินมาแจกก็คือการเอาเงินภาษีเนี่ยมาหาเสียงล่วงหน้า นะครับ คือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยกูก็เอาเงินภาษีมาแจกแม่งทีละแสนล้านแสนล้านแสนล้านอ้างกระตุ้นเศรษฐกิจ นะแล้วเดี๋ยวจะเกิดพายุหมุนไม่เห็นมีหมุนอะไรแล้วไม่เห็นมาบอกเลยโอ้ยตอนนี้เราแจกเงินไปแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเป็นไงโอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจเราดีขึ้นเลยพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนไม่มีจะกินจะแดกกันทุกวันนี้ คือแจกไปแล้วไม่ได้ผลไง ก็เท่ากับว่านโยบายก็คืออะไร นะครับไม่สำลิดผลก็คือนโยบายที่ผิดพลาดแต่เงินก็เสียไปแล้ว เอาไปแจกไม่ได้ช่วยอะไรเลย แจกไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรกระตุ้นแต่ยอดขายพวกเจ้าสัวทั้งหลายร้านสะดวกซื้อร้านอะไรต่างขายเบียร์ขายเหล้ากันรวยกันเลยไปไงยอดขายขึ้นเลย นะอืม ร้านสะดวกซื้อร้านนู่นร้านนี่สินค้าดีหมด เศรษฐกิจอะไรดีไม่ดีมีแต่พวกนี้ อันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเรายากจนเอาเงินที่ไหนไปแจกหยุดเถอะนะไม่ต้องแจกแล้ว นะอืมอาจารย์ตอบเรื่องแผลหน่อยครับแผลแตงโมตอบไปแล้วไงในคำพิพากษาก็บอกแล้วเกิดจากใบพัดเรือไงจบไปแล้ว นะครับ ผู้เชี่ยวชาญในศาลก็ตอบแล้ว นะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของปานเทพเขาไม่เชื่อก็เรื่องเขาไปศาลก็ตัดสินจบแล้วจบนะ เออ แจกก็กลัวอ่าอ่าไม่แจกก็กลัวติดคุกมีคนไปร้องเรียนแจกก็อ่าไม่แจกก็ผิดคำพูดนะนะก็เราไปพูดทำไมก่อนที่เราจะมีนโยบายเราต้องดูว่าประเทศชาติเรามีเงินในกระเป๋าเราไม่มีตังค์แล้วเราไปโกหกประชาชนทำไมว่าเราจะแจก มันจะเอาเงินที่ไหนไปแจกต่อไปก็เอ่อใครหาเสียงครั้งต่อไปเราจะแจกครับ คราวที่แล้วเพื่อไทยแจกคนละหมื่นผมแจกคนละแสนไปเลยเอ่อเนี่ยเป็นการเป็นการพูดที่ มีความรับผิดชอบต่อประชาชนหรือไม่ นะหาเสียงไว้เป็นนโยบายที่แถลงอ่า แล้วแล้วตอนที่แถลงคุณดูว่าเงินในบัญชีมีไหมประเทศชาติเราเป็นไงตอนนี้เป็นไงลำบากไทยเนี่ยโอ้โหล้าหลังทุกอย่างคนท่องเที่ยวก็น้อยลง คนไม่มาเที่ยว รัฐมนตรีก็บอกโอ้ยไม่จริงเศรษฐกิจเราดีคนมาท่องเที่ยวเยอะจีนไม่มาเรามียุโรปอิสราเอลอะไรต่าง นะ เราต้องยอมรับความจริงว่าจีนไม่มาเราแย่เราลำบากไปดูรายงานเศรษฐกิจเศรษฐกิจนะครับแย่ไม่มีใครมา เราก็ต้องเราต้องยอมรับความจริงว่าจริงต้องช่วยกันหน่อยครับพี่น้องครับไม่ใช่บอกโอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะอะไรต่างมันเป็นเรื่องโกหก เอ่อ นะ เข้าใจนะ อ่านะครับ อืมนะครับ อืม นะครับคดีฮั้วสวจะจบอย่างไรจะมีใครติดคุก แล้วก็พรรค พรรคพรรคไหนที่เกี่ยวข้องกับการฮั้วสวจะโดนยุบไหม ไม่มีใครตอบได้ ทุกวันนี้แม่ก็ทำคอนเทนต์กันเต็มไปหมด นะเต็มไปหมดไอ้คนนี้ก็ร้องคนนั้นไอ้คนนี้ก็ร้องนี้ไอ้คนนี้ก็ฟ้องกลับฟ้องกันไปฟ้องกันมาเรายังไม่รู้เลยความจริงแม่งคืออย่างไรเพราะนั้นเราเวลาเราติดตามข่าวต่างๆเราก็ต้อง เราเราอย่าเพิ่งเชื่อ ดี เอส ไอ บอกว่ามีพวกหัวสบกกตบอกมีนะเออมีเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาก็แค่เรียกเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้หมายถึงว่าเขามีความผิดมันต้องส่งไปยังศาลถ้าพยานหลักฐานไม่มีมีแต่ความเชื่อ เราคิดว่าเราตั้งข้อสังเกตว่ามีพิรุธว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่พยานหลักฐานเราเชื่อว่าเราเป็นอย่างเราเห็นว่ามีพิรุธอะไรพวกนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานเพราะฉะนั้น ที่เราเห็นเห็นเนี่ยบอกไอ้เรียกไอ้สวลงกฎไอ้สวสัตวัฒน์ไอ้สวนั่นเรียกประธานวุฒิอะไรมา คือเราอย่าไปคิดว่าเขาทำผิดเขาแค่ถูกเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาไอ้พวกนี้มันก็บอกว่ากูไม่ทำผิด มันก็ให้มันก็พูดเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนบ้าง เออทั้งๆที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่มันไอ้ไอ้ภาษาพ่อภาษาแม่มันมันไม่พูดหรอก มันก็เห็นประชาชนเป็นเรื่องตลกนักข่าวเป็นเป็นตัวโจ๊กเกอร์มันไม่ได้ให้เกียรตินักข่งนักข่าวแม่งก็ทำเป็นเรื่องตลกโจ๊กไป นะฮะหากินกับศพแตงโมไม่จบไม่สิ้นศาลตัดสินแล้วก็ยังทำคอนเทนต์กันต่อ นะนะครับ นะไม่อยากเห็นหน้า อะไรใคร ปานเทพอ๋อครับครับนะนะ นะครับก็นะครับอันนี้เราก็จะมาให้ความรู้กัน นะครับนะ เคียงข้างอาจารย์เสมอนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะฮะผมก็เป็นนักกฎหมายทำอะไรก็ตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมานะฮะ นะครับชัดเจนนะครับใครอยากจะ ตั้งคำถามหรือทักทายผมก็เชิญนะเข้ามาแล้วก็สวัสดีครับคุณอ้วน ประเวศ คุณยนาพรนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์แล้วครับคุณน้อย ขอบคุณคุณทนายชัยยาขอบคุณทุกท่านทักทายดิ คนคนไทยมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีตอนนี้ไม่มีจะกินกันแล้วครับ นะครับลำบากนะฮะเลือกเพื่อไทยเก่งเก่งแก้เศรษฐกิจ นะแต่ปรากฏทุกวันนี้ วันๆไม่ได้แก้เศรษฐกิจนะครับพรรคเพื่อไทยแก้ตัวอย่างเดียว แก้ตัวให้นายกเรื่องโอนหุ้น สี่พัน ล้านแก้ตัวให้ พ่อนายก ว่าป่วยจริงป่วยทิพย์ นะครับวันๆพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรครับ แก้ตัวให้นายก ว่าเรื่องโอนหุ้น สี่พัน ล้านเสียภาษีถูกต้องแก้ตัวให้พ่อทักษิณ ไม่ได้ป่วยทิพย์ป่วยจริงแก้ตัวให้ยิ่งลักษณ์ ไม่ได้ทุจริตไม่ได้คดโกงเรื่องการระบายข้าวหมื่นล้าน ถูกซ้ำเติมถูกอะไรต่างวันๆรัฐบาลชุดนี้วันๆไม่ได้แก้เศรษฐกิจมัวแต่แก้ตัวแก้ตัวให้นายกแก้ตัวให้พ่อแก้ตัวให้คุณอายิ่งลักษณ์ นะครับนะ คดีตองดีแตงโมทำไม สับเปลือเยอะจังอ่านะครับ ก็ส่วนใหญ่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องฮะ นะอย่างปานเทพนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคดีแตงโมก็มาทำคอนเทนต์เพราะอะไรเพราะยอดวิวยอดไลค์มันดี นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรต่างๆนะฮะศาลตัดสินแล้วก็ยังไปต่อนะครับเพราะอะไรฮะ ยอดวิวยอดไลค์มันดีนะครับเดี๋ยวนี้การการนำเสนอข่าวมันก็ไม่ค่อยมีใครดู นะครับเวลาจะทำข่าวทำอะไรก็ต้องผ่านอินฟลูเอนเซอร์ นะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์เริ่มต้นก่อน นะครับสำนักข่าวก็ไม่ได้ทำข่าวแบบทั่วๆไปไปหาข่าวตามโรงพักไปหาข่าวตามท้องถิ่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเพราะอะไรหนึ่งต้นทุนสูง สองพอพอทำข่าวมาแล้วคนก็ไม่ค่อยดูเพราะฉะนั้นนักข่าวก็ต้องไปพึ่งอินฟู นะครับต้องพึ่งอินฟูเพื่อเอาช่วยเปิดหัวให้หน่อยอะไรต่างนะสังคมการทำข่าวยุคนี้มันเปลี่ยนไปนะครับนะก็ต้องผ่านต้องทำคดีดังๆนะคดีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ ทำไปก็คนไม่ค่อยดูแล้ว นะคนงานถูกหลอกไปแคนาดาอะไรต่างเยอะแยะ นะของผมที่มีคนมาร้องเรียนโดนหลอกไปแคนาดาเสียเงินเสียทองบางคน ผูกคอเสียชีวิตไป ตำรวจก็ยังไม่ได้จับกุมอะไรต่างๆนะครับคดีไม่มีความคืบหน้า นะตำรวจก็ไปจับไอ้พวกอะไรลักลอบเล่นการพนัน เอ่อคดีหมิ่นประมาทคดีอะไรต่างๆนะส่วนในคดีที่หลอกคนงานไปแคนาดาผู้เสียหายเยอะแยะ นะในเขตภูธรภาคหนึ่งสภ.ประตูน้ำจุฬา นะครับชาวบ้านมาร้องเรียนผมไปไปแจ้งความจนบางคนต้องผูกคอเสียชีวิตไปแล้วบางคนหัวใจวายเสียชีวิตไป ตำรวจก็ยังไม่มีความคืบหน้าอ้างว่ามีหมายจับแล้วแต่ยังไม่เจอตัวคนร้ายยังจับไม่ได้ นะก็ไปจับเฉพาะไอ้คดีที่ผ่านอินฟูคนไหน ออกมาด่าตำรวจเยอะหน่อยตำรวจก็เร่งไปจับ เนี่ยสสภ.ประตูน้ำจุฬาเนี่ยผมก็ร้องเรียนไปที่โรงพัก นะครับเขาก็บอกคืบหน้าแล้วคืบหน้าแล้วแต่จับคนร้ายไม่ได้ มีหมายจับแต่จับไม่ได้ชาวบ้านเดือดร้อนก็ฝากสภ.ประตูน้ำจุฬาฝากผู้การปทุมธานีฝากท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งไปดูดิชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนจน ผูกคอเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย นะผมยังส่งศพส่งอะไรไปให้ให้ตำรวจดูเนี่ยนี่ตายไปแล้วนะช่วยให้ความเป็นธรรมเขาหน่อย นะตำรวจก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็ทำแต่คดีที่มันดังๆเป็นข่าวอะนะ ดี เอส ไอ ก็มีหลายคดีที่ต้องทำนะฮะ ก็ไปไปยุ่งอะไรกับคดีแตงโมก็ไม่รู้ศาลตัดสินแล้วนี่ก็ยังจะอะไรจะประชุมกันวันอังคาร ผมว่า ดี เอส ไอ นะครับเป็นเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษไปเอาเรื่องหลักๆดีกว่า เรื่องตึกถล่มเรื่องหัวสวเรื่องฟอกเงิน เรื่องเอ่ออะไรที่สำคัญดีกว่าไหม นะบุคลากรก็ไม่ได้มีมากมีมายอะไรนะครับ นะครับงบประมาณก็ไม่ได้เยอะแยะนะครับเอาเวลาไปสนใจเรื่องที่มันประชาชนได้ประโยชน์พวก คดีแชร์ลูกโซ่หลอกลวง เอ่อปลาหมอคางดำ นำเข้าหมูเถื่อน นะฟอกเงินอะไรพวกนั้นจะดีกว่าเอาเวลามาเสียเสียเวลากับเรื่องคดีแตงโมศาลก็ตัดสินแล้ว นะครับเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับคนในกระบวนการยุติธรรมมีทั้งทนายมีทั้งตำรวจทั้งอัยการเขาก็บอกยุคนี้แปลกนะ ศาลตัดสินเอ่อศาลมีคำพิพากษาคดีอยู่ในศาล ดี เอส ไอ ไปรับสืบสวน คดีแตงโมเนี่ยเขาคุยกันเขาบอกเออแปลกนะ นะครับบางคนบอกอาจเขาอาจจะมีเวลาว่างหรือเปล่า นะครับนะนะ นะครับมีเวลาว่างไหมแล้วก็ได้ข่าวเมื่อวานนี้มี นะทนายความจำเลยเขาโทรมาบอกเขาบอกพี่เดครับ มี ดี เอส ไอ ไปยื่นคำร้องขอถ่ายคำพิพากษาคดีแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีและศาลยกฟ้องครับเพราะอะไรดันไปยื่นคำร้องขอถ่าย คำพิพากษาโดยศาลยังไม่ตัดสินเลยโอ้โหก็ศึกษาข้อกฎหมายกันบ้างนะ ดี เอส ไอ นะอันนี้ผมได้ข่าวมาจากทนายจำเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ โดยทั่วไปคำพิพากษาเขาตัดสินแล้ว